เนี่ยเพราะไม่ทำใส่กล่องให้สวยนะไม่ได้กับท่าน ผู้ชมครับที่หลวงพ่อมอบให้อันนี้เป็นจีวรนะของท่านที่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสังขารมาจากสังขารงานประจำปีนะครับ ถ้ามากราบท่านก็จะมีรูปนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญรุ่นเหยียบรถกระดกเนี่ยแหละนะครับข้างหลังจะเป็นรูปท่านนะฮะข้างหลังก็จะ เป็นรูปของรถกระดกนะครับ นี่ครับของวัดจุมพลนะครับกับหลวงพ่อเหยียบรถกระดกฉายาที่ คนรู้จักกันนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดเวลาลงกับบันทึกลับแดนสยามนะครับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจากประเทศไทยเราจะนำเสนอท่านนี่ครับเหรียญที่มีของฝากมานะฮะเหรียญนี้ครับนะเราเก็บภาพมาฝากท่านนะวันนี้เวลาหมดเวลาเราต้องจากลากันไปก่อนและกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังไม่จบนะครับจะมีตอนต่อไปให้ผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้รู้เรื่องราวของวัดจุมพลนะครับ เมื่อนี้นะฮะจะเป็นเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นรุ่นเหยียบรถกระดกนะครับ แล้วด้านนี้จะเป็นด้านนี้นะครับระวังของปลอมนะครับท่านผู้ชมครับอยากได้ของแท้ต้องมาที่วัดชุมพลอย่างเดียวนะครับมารับกับท่านเจ้าวาดได้นะครับยังอยู่รอรับอยู่รายได้ก็จะร่วมทุนสร้างนะฮะมณฑปแล้วก็สร้างบูรณะสังติสังขรณ์ต่างๆในเกี่ยวกับวัดที่นี่แหละครับวัดชุมพลนี่นะครับบูชาได้นะครับ กับบันทึกลับแดนสยามครับ
ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081-103-0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New เพลงแหล่ตำนานเขาคิชฌกูฏเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อเขียน และเขาคิชฌกูฏสิ่งมหัศจรรย์บนยอดเขา และความศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องจริงในอัลบั้มตำนานเพลงเขาคิชฌกูฏ
เมื่อปี 2513 มีชายห้ามทำไม่เข้าทาง
ขับร้องโดยสองศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เจริญสุข ทุกทุกท่าน
ขวัญจิตศรีประจักษ์
นักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิชฌกูฏ
กรุงศรีวิไลศรีไพรไทยแท้ นุจรีศรีราชา ตรีเพชรนารายณ์พันธ์พร้อมภาพยนตร์ชีวประวัติเขาคิชฌกูฏซื้อได้ที่นี่ใครเป็นคนค้นพบของรอยพระพุทธบาทจากเรื่องจริง ที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านเป็นใคร มาจากไหนในชีวประวัติหลวงพ่อเขียน วันนี้ในรูปแบบ VCD และนำแสดงโดยกรุงศรีวิไล ฤทธิ์ลือชา ยอดชายเมฆสุวรรณ ตรีเพชรนารายพันธ์ และทีมงานนักแสดงตำนานเขาคิชฌกูฏคุณเป็นเจ้าของหรือยังแผ่นละ 100 บาทเท่านั้น รายได้การกุศล โครงการนำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานในครัวเรือน เด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา